สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถโฟล์คลิฟต์นะคะ คันนี้จะยกได้ 3 ตันนะ เป็น KOMATSU ค่ะรุ่น FD 30T-14 นะคะ เสาสูงอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 4 สูบนะคะ เดี๋ยวจะลอง เดิน เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ ยกได้ 3 ตันนะคะคันนี้ยกได้ 3 ตัน หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ขอบคุณค่ะ